อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Seeus นะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในเกม FIFA 3 ออนไลน์นะครับใน New Engine นะครับหลังจากที่ เซิร์ฟไทยใช่ไหมได้มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปให้ดูชมกันสักนิดนึงแต่วันนี้จะมาซ้อมยิงลูกจุดโทษสักหน่อยนะเพราะว่า หลายๆเกมเนี่ย ผม เล่น ranking ไปนะแล้วก็ ต้อง รอจนถึงดีกายิงลูกโทษนะครับแล้วก็ยิงแล้วก็แบบมันแป๊กบ้างอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ลองไปศึกษามา ก็ได้ข้อสรุปว่าวิธีการยิงมันมียังไงบ้างนะวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ดูชมกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับส่วนคนที่รู้แล้ว มีเทคนิคอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับแต่ไม่ต้องด่า <laughs> โอเค ครับมา เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ในตอนแรกก่อนครับว่ายิงลูกโทษ นะจะเป็นยังไง มีฟรีคิกฟรีคิก เดี๋ยวลากบอลไปในกรอบเขตโทษก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนี่ครับเวลายิงจุดโทษเนี่ยสมมุติว่า เราเนี่ยแบบเพิ่งเล่นใหม่ๆเลยยังไม่รู้ว่ายิงยังไงนะครับเราก็จะกดทิศทางแล้วก็ยิงใช่ไหม แต่นี่มันจะมีขีดนี่นะครับความตื่นเต้นแบบขีดยังไงอะ สมมุติแบบเราเป็นคนยิงจริงๆเนี่ย เราจะควบคุมอารมณ์ยังไงนะครับมันก็จะมีให้ดูสมมุติว่ายิงไปถึงขีดแดงเนี่ยมันก็จะออกนะครับแล้วก็ ยิงแบบยังไงเบาเกินแรงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีครับส่วนขีดที่ดีๆเนี่ยเราต้องยิงไปที่จุดสีเขียวนะครับ ดูว่า เนี่ยประมาณนี้สีขีดเขียวสีส้ม แล้วก็วัดใจกับผู้รักษาประตูว่าเขาจะพุ่งไปทางไหนนะ ถ้าเรายิงดีโอกาสเข้ามันก็จะมีครับ แต่ วิธีการยิงเนี่ย เราเนี่ยต้องยังไงอะ ต้อง กดควบคุมทิศทางที่หลังนะครับหลังจากที่เรากดยิงไปแล้ว แต่ถ้าเราไปกดทิศทางก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับมันก็จะแป๊กลื่นล้มไปเอง อะไรของมันก็ไม่รู้นะโอเค ไปเดี๋ยวเราดูนี่ครับ สมมติว่าแบบเราแบบไม่รู้เรื่องเลยแบบนึกว่ายิงแบบแผนที่แล้วเราก็จะกดทิศทางก่อนใช่ไหมแล้วก็จะยิงไปอย่างนี้มันจะแป๊กออกไปนู่นไปนี่ อะไรของมันไปเฉยนะครับ นี่เดี๋ยว เราก็ดูว่าวิธีการยิงที่ถูกต้องกดทิศทางแล้วก็เลื่อนลูกศรซ้ายขวาไปก็ว่าไปครับเนี่ยครับมันก็จะซัด แบบถูกต้องสมบูรณ์แบบนะ แต่ที่สำคัญเนี่ยเราก็ต้อง ดูจุด ให้ถึงกึ่งกลางนะครับสีเขียวนั่นเอง ก็ค่อยลักทิศทางไปว่าจะยิงไปทางไหน เราไปวัดใจกับผู้รักษาประตู อีกทีหนึ่งนะว่าเขาจะเดาทางถูกหรือเปล่า โอเคแค่นี้ครับ อ่ะสมมติว่าจะยิงแบบแปรแปรเราก็กด ปุ่มยิงแปรใครตั้งเซตไว้ปุ่มไหนก็ ลองกดดู นี่นะครับไม่ใช่แปร อันนี้ยิงหลังเท้าเว้ย มันต้องขึ้นอยู่กับ วิธีการยิงด้วยนะว่าเราจะยิงยังไงครับ มียิงด้วยหลังเท้าใช่ไหม ไซก้อยอะไรก็ว่าไปครับ เอาไปไหม มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับลองไปศึกษาการยิงดู นี่ครับ เดี๋ยวลองตัวอื่นยิงบ้างดีกว่านะ แต่ผมยังไม่ได้ศึกษาในเรื่องของยิงฟรีคิกนะครับผมยิงไม่เก่งตั้งแต่ part ที่แล้วแหละ เดี๋ยววันนี้มาอัดในคลิปยิงลูกโทษไปก่อนนะ นี่ครับ แต่ผู้รักษาประตูในภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ใน engine นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ ปฏิกิริยาเนี่ยตอบสนองดีครับไม่เหมือนภาคที่แล้วนะ นี่เป็นการยิงแปรครับ เราก็ลองกดดูนะ ลองไปฝึกฝนกันดูว่าจะยิง ยังไงให้แบบ มันดีเพียงพอที่จะเป็นประตูนะครับนี่ครับยิงแบบแปร โอกาสที่จะเข้านี่ก็สูงนะถ้าเรายิงดีครับ มันต้องขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบ ต่างๆด้วยครับ ว่าในภาคนี้เนี่ยมันจะ อิงแบบว่าการยิงลูกโทษแบบจริงๆจังๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลองอีกนิดนึงนะ แต่เวลาเราไปดวลลูกโทษจริงเนี่ยมันจะ ตรง จอยของเรานะมันจะสั่นนะ เหมือนว่านักเตะเนี่ยตอนนั้นกำลังแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ หลังเท้าไว้ครับ ก็เข้าไว้ เพราะว่าหลายๆนัดเนี่ยพอผมไปยิงลูกโทษปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูว่า อ๋อเฮียนี่เข้า ไม่ปกติเราแบบว่า จะไปกดยิงไง ไปกดทิศทางก่อนการยิงไงมันก็เลยแบบ แป๊กไปอะไรอย่างงี้นะครับ โอเค ไปวันนี้เดี๋ยวอัดให้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัดให้ดูชมกันใหม่นะครับส่วน ใครที่เล่นในคีย์บอร์ดก็ ลองศึกษาวิธีนะอันนี้ผมเล่นในจอยนะครับยิง นี่แบบจอยนะครับ ลองอีกสักลูกหนึ่งดีกว่า นี่ครับ ก็ว่าไปอะไรอย่างงี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า Say goodbye ไปแล้วครับ